เนี่ย <laughs> มันบอกคือสตาร์ทแน่นะดิ บาทเดียวติดเลยเด้อ โอ้ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปเล่นกับเพื่อนบ้านครับวันนี้ นี่ฮะ ยามแรงๆว่างๆครับ เงียบเหงาครับช่วงนี้ ผมเห็นรถเยอะเลยรถไถนะครับเข้ามาเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูมาชมครับ นี่ฮะเพื่อนบ้านครับ รถขึ้นหลายเห็นยังวะ นี่ฮะกำลังสร้างบ้านครับ นี่ฮะไม้ หมู่หนึ่ง โอ้รถเยอะเลยครับ รถไถนะครับ นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะ คานหน้าเต็มเลย ในหญ้าไม้นี่ครับไม้แผ่น มาเดี๋ยวมา ฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวขอเขาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่า เนี่ย รถไถ ไปใส่วะคนไปใส่ แกหรือเปล่า อ้าวขึ้นสูงเลยวะ มาเดี๋ยวมาลงทางนี้ครับโอ้โค้งใหม่ๆก็มีครับ เนี่ยชุดผานชุดอะไร เนี่ยตีนตะขาบ สูงอย่างแรง เฮ้ยนี่ลูกน้อง โอ้เครื่องหลายตัวเลยครับ เครื่องโครง เนี่ย เจ้าพลังครับ ตัวแรกตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมั้งเนี่ย แฮจอดจนยาขึ้นแป๊บเดียว <laughs> เนี่ย 95 ครับเดิมๆเลยตัวนี้ยังไม่ได้ทำ อะไรเลยแต่โครงเนี่ยทำสีมาแล้วครับสภาพนี้ทำสีมาแล้วนี่ ฮะ เทคนิคซาวครับ โอ้สีสดดีครับ อันนี้ ทำสีมาแล้วนี่ตัวนี้ นี่ฮะ อยากฟังเสียงไหมครับเดี๋ยวผมพามาชมฟังเสียงนะครับ ตัวไหนจำ เจ้าของเราเดี๋ยวเอิ้นมาสตาร์ทฟังเสียงพอดีมี FC อยาก ให้ถ่าย คลิปตอน test เครื่องครับ นี่ฮะ11แรงครับโอ้เครื่องเยอะเลยครับตัวนี้นี่ฮะ RT 100ครับ RT 100ตัวนี้95ครับ ET ตัวนี้ก็ ET 95คุณ โอ้หลายตัวนี้ เข้ามาหลายแล้วเนาะช่วงนี้ เครื่อง RT 90มี2ตัว นะครับเจ้าพลัง หลายตัวเลยเดี๋ยวไว้ไปเอื้อนเขามาสตาร์ทเครื่องจำจักโตนะวะ ของเข้าหลายตัวเนี่ย นี่ฮะเครื่อง ขายดีปะ
โอ้ย ที่หาหมูเขานี่เขาเงียบครับ
บ่ เงียบปะ
มันมาขายของเลย
โอ้ไปเหมามาใส่นี่ซุมนี่
อันพวกนี้มันอันเขาอันก็เลยซื้อน้ำกันเป็นหัวตายนั่นเลย
บ่
หัวแตก ตายตัวแต่ว่าตัวตายก็
เจ้าเอามา
ก็มี
ฟีดไหมบ่ แกอะไรขายบ่
ไหน
นี่แล้วนี่ซุมนี่แล้ว
ว่างได้กว่า
แกอะไรขายติ
ขายเดี๋ยวขาย มันก็บ่เป็นตายมันเครื่องก็
บ่
ติดพวกนี้หัวแตก
นี่ไปขุดมาใส่นี่
อันนี้95
โอ้อันนี้80บ่
อันนี้หัวแตก
โอ้อันนี้90
อันนี้
พวกนั้นพร้อมขายแล้วพวกนั้น
พวกตัวใดมันก็
นี่ฮะเอามาบิ้วใหม่ครับบางตัวที่มันไม่ดี อันนี้เห็นอย่างสั่ง
เปลี่ยนคาบครับ คาบมันเบิด
มา
คาบอะไร
มาแล้วครับบอกแล้วเขาจะมาโชว์ครับ ตัวไหนเด็ดๆ ตัวนี้ตัวไหน95 ET ET ป่ะ
ครับ
เอาลองมาดู อย่างสปริง นี่ฮะ สตาร์ทง่ายครับไม่เหมือนรถเครื่องผมเครื่องผมนี่โอ้โหต้องเตรียมน้ำเตรียม แบตเตอรี่นะครับอันนี้ กุญแจดอกเดียวสตาร์ทได้ ทุกตัวเลย ตัวนี้95ครับเดิมๆครับไม่ได้ทำสีนะครับตัวนี้ยังเดิมๆ มีแห้งหมดเลยนี่
เอ๊ะมันคืออะไรแต่
ฮะ โอ้มันบอกอันนั้นมันรุดแล้วนะอันแนวเร่งเจ้า
ปีดิ
ฮะ
ตัวนี้ปี
เดี๋ยวบอกเบอร์โทร ท้ายคลิปนะครับถ้าใครสนใจเครื่องนะครับ หรือว่าปักหมุดมาเลยครับร้านมาวินเชียงกงนะครับติดกับร้านผมนี่แหละ เนี่ย
มันถูกหรอ ถูกแต่ว่า
<laughs> มันบอกคือสตาร์ทในนั้นนะดิ โอ้เสียงนิ่มดีแล้ววะ โอ้คักคัก ET ครับ95ตัวนี้ ตัวเก่านะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นตรงสือนู่นเนาะ ตัวเก่า เจ้าบ้านนี่เจ้าบ้านนี่
ตัวนี้ ถามเลยใช่ป่ะครับ
ประมาณนี้หมื่นกลางๆฮะ
เจ้าเก่าเลย
หมื่น
ประมาณ
กลางๆเนาะ
สี่ครับ
ประมาณ14,000ครับตัวนี้แน่ๆเซนซีเบสแรงที่คนถามหาหลายๆ
นี่ครับ
คักว่านี่ตัวนี้
ติดตามนี้กันครับ
บ่
ครับ
มันสตาร์ทบ่ได้แล้วนี่
เดี๋ยวเอาไม้มาที่
ตัวค่าโค้งมันมีบ่สตาร์ทค่าโค้งอะไรตัว ตัวดีๆไปสตาร์ทค่าโค้งมา มันจะสตาร์ทง่ายฮะกุญแจอันเดียวครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวให้เบอร์โทรนะครับ ถามราคาอยู่หมื่นกลางๆนี่ครับถ้าตัวใหม่ตัวเก่าก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ฮะ มาเดี๋ยวมาลองตัวนี้ครับ สยามแทรกเตอร์โครง บาทเดียวติดเลยเด้อ โอ้ เสียงซาวๆเนี่ยเป็นเสียงตัวนี้นะครับ เสียงเครื่องแน่นอยู่ครับตัวนี้ UT ครับ เจ้าเลย เนี่ยพวกนี้รุ่นใหม่ๆหน่อยตัวนี้เป็นรุ่นเก่า ถ้ารุ่นใหม่มันจะมีสติกเกอร์ มันจะเป็นตัวหนังสือนูนนะครับ ยังไม่มีเลย เนี่ย มันเบิ่งยังไงเนี่ยเครื่องพวกเนี่ย ฟังเสียงเอาเสื่อนบ่ เขาฟังเสียงเอาเสื่อนบ่ นะ ลองมาดูครับมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับเครื่องตัวนี้ ตัวนี้เชื่อมหัวน็อตมาแล้วครับหัวน็อตมันลุย หัวน็อตมันหวานมากเลยต้องเชื่อมเหล็กมา เอ้บักเอ้นั่นเจ้าขายแล้วบ่
ครับ
ไอ้ บักยังก็ยันมาไหมตัวนั้นไหม
จะไม่อิ่มครับ
อ่ะ
นั่นนะครับ
โอ้อยู่พุ่น
ครับคือว่ามันเป็น85มันท่านเฮ็ดได้
โอ้ เบิดแล้วเนาะ เนี่ยสตาร์ทพอเป็นน้ำจิ้มครับเครื่องตัวนี้มัน บ่ติด
น้ำเขา
น้ำเข้านี่บ่
ครับนี่ครับน้ำ
ครับ
เปลี่ยนตาไฟไหม
ตัวครับ
บ่โค้งสยามบ่มีเลยช่วงนี้
โอ้สยามบ่มี
ว่าหันเห็นอยู่เลยเนาะ นี่ฮะ ลองมาดูครับ อ่ะบอกเบอร์โทรเบอร์โทรไหน บอกคนนะคนถามหาเบอร์โทร มีเบอร์โทรปะเบอร์โทรผู้ใด
เบอร์โทรเป็นเชี่ยครับ
เอียงนี่มันคือเป็นคือเจลบี
บอกเบอร์โทรนะครับ
ไปน้ำมันเกียร์ครับน้ำมันเฟี้ยง
บ่ เรื่องรถไถไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมเคยคางแตกครั้งนึงแล้วรถไถ ช้างเหล็ก นี่ฮะมาโทรมาถามครับโทรมาถามราคานะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปโทรมาหาผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ ผมก็บอกโทรมาผมก็บอกให้มาเลยครับ <laughs> แต่อยู่ไกลเขาก็มีส่งนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ถ้าจะให้ส่งนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เคยส่งนะครับเดี๋ยวนี้ เนี่ย เม้นมาทีครับภาคไหนเขาเรียกอะไรครับ ผมอยู่นครพนมเนี่ยเขาเรียกเฮือนรถไถครับเนี่ยแต่แถวนี้เขาจะเรียก EA นี่ฮะ บางคนเขาก็เรียกสาลี่ครับบางทีเขาเรียกพ่วง เดินตาม นะฮะก็ลองใครอยู่พื้นที่ไหนนะฮะก็ลองเม้นมาดูครับนี่ฮะ พวกนี้นะมีอยู่ ประมาณนี้ครับ ไปครับผมเอาเบอร์โทรยังไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรอยู่ ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจดเบอร์โทรให้ครับผม ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เครื่องหลายตัวก็สตาร์ทพอเซิร์ฟครับ นะฮะ กดไลค์กดแชร์โอ้ยอย่างนี้ช้างเหล็กอย่างคือบ่เคยเห็นวะ โครงช้างเหล็ก ไม่เคยเห็นเลยตัวนี้ นี่ฮะก็ลองโทรสอบถามดูนะครับมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับของพวกนี้นะ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ